โห ที่แบบนี้เล่นเกมแข่งขันได้เหรอ
เฮ้ออะไรพวกนายกลัวเหรอ
มีอะไรน่ากลัวล่ะเรามาดูกัน
นี่ฮาจีจีเรายังไม่ได้คุยเรื่องกลยุทธ์เลย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอาล่ะไม่มีเวลาแล้วเอสเดดดี้นายไปเล่นข้างนอกนะส่วนฉันกับจีจีจะเล่นในสนาม
โอเค
กรุณาเปิดล็อกพลังวิญญาณและเลือกตำแหน่ง
ฮะ เอา
ป้องกัน
พลังวิญญาณเปิดใช้งาน
การแข่งขันเริ่มแล้ว เฮ้ยฮ่าดูสิฉันจะจัดการพวกนายยังไงเฮ้ย ทีมเต่านินจาหายไปไหน
พวกเขาต้องแอบเข้าไปในพงหญ้าตอนที่กำลังเสิร์ฟบอลแน่ๆ
ดร.เอ็มตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้วนะครับตอนนี้เราต้องเริ่มเล่นกันได้แล้ว
ฟีบี้รับลูกเร็ว
ฉันก็มองไม่เห็นพวกเขาเหมือนกัน
เอ้ย เฮ้ย ไม่มีเป้าโจมตีเลยอะแล้วตอนนี้จะทำไงดีอะ
เว้นแต่ว่าเราจะเดาได้ว่าพวกเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
ช่างมันเถอะได้แต่ลุ้นแล้วล่ะ เฮ้ย
เดาผิดแล้วพวกเราอยู่ตรงนี้
อ๋อ